ขอนอบน้อมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต หน้าที่ 93 ถึง 94 5 ปฐมสมชีวีสูตร ว่าด้วยผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอกัน สูตรที่ 1 ข้อ 55 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ เพสการามฤคทายวัน เขตกรุงสูงสุมานคีรี แคว้นภัคคะ ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาค ทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังนิเวศของนกุลปิตาคหบดี ประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว ลำดับนั้น นกุลปิตาคหบดี และนกุลมาตาคหปตนี พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งหน้าที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับแต่เวลาที่ข้าพระองค์นำนกุลมาตาคหปตนีมา ข้าพระองค์ไม่เคยคิดที่จะประพฤตินอกใจนกุลมาตาคหปตนี ไหนเลยจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่า พวกข้าพระองค์ปรารถนาที่จะพบกัน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แม้นกุลมาตาคหปตนี ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับแต่เวลาที่นกุลปิตาคหบดีหนุ่ม นำหม่อมฉันผู้ยังเป็นสาวมา หม่อมฉัน ไม่เคยคิดที่จะประพฤตินอกใจนกุลปิตาคหบดี ไหนเลยจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่า พวกข้าพระองค์ ปรารถนาที่จะพบกัน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า คหบดี และคหปตนี ถ้าสามีและภรรยาทั้งสองฝ่าย หวังจะพบกัน ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ทั้งสองฝ่าย พึงมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน สามีและภรรยาทั้งสองฝ่ายนั้น ย่อมได้พบกัน ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า สามีและภรรยาทั้งสองฝ่าย เป็นผู้มีศรัทธา รู้ความประสงค์ของผู้ขอ สำรวมระวัง ดำเนินชีวิตโดยธรรม เจรจาคำไพเราะอ่อนหวานต่อกัน มีความเจริญรุ่งเรือง มีความผาสุก มีความประพฤติเสมอกันทั้งสองฝ่าย รักใคร่ ไม่คิดร้ายต่อกัน ทั้งสองฝ่าย ประพฤติธรรมในโลกนี้ มีศีลและวัดเสมอกัน เสวยอารมณ์ที่น่าใคร่ ย่อมเพลิดเพลินบันเทิงใจ ในเทวโลก ปฐมสมชีวีสูตรที่ 5 จบ